เดือนเมษายนมีสถานการณ์อะไรที่มันน่าจับตามองไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็นเรื่องของการเมืองตอนนี้ก็มีเรื่องของการเลือกตั้งของนายกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลทั่วประเทศนะคะซึ่งก็กำหนดวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤษภานะคะเห็นประชาชนให้ความสนใจนะคะแล้วก็
อือฮึ อืม
บอกว่าจะไปเลือกตั้ง
เดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด คงต้องมาดูตัวเลขกันอีกทีหนึ่ง
อ่าต้องมาดูว่า
อืม
ทิศทางเป็นอย่างไร
ทางสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ภาพรวมนะคะ ให้คะแนนดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนเมษายนลดลงจากเดือนมีนาคม ซึ่งเดือนนี้ได้ สี่จุดแปดสอง คะแนนค่ะ เดือนที่แล้วได้ สี่จุดเก้าห้า ตัวชี้วัดที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะ คือเรื่องของผลงานฝ่ายค้าน แล้วก็ตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำสุดคือเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจน เดือนนี้นะคะ ยี่สิบห้า ตัวชี้วัด คะแนนลดลงทุกตัวค่ะ โดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีเองที่เดือนนี้คะแนนลดลงต่ำกว่า ห้า ครั้งแรกในรอบ หก เดือนด้วย คะแนนที่ลดลงแบบนี้มันมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างคะ
ปัจจัยแรกเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจที่ยังไม่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ
ค่ะอือฮึ
ส่วนประเด็นที่สองก็พูดถึงเรื่องของปัจจัยทางภาพลักษณ์นะคะเกี่ยวเรื่องของการบริหารงานภาครัฐที่ยังขาดประสิทธิภาพนะคะประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยยังมองว่ารัฐบาลเองเนี่ยยังขาดการวางแผน
ค่ะ อืม
ในการแก้ปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจในระยะยาวนะคะส่วนปัจจัยที่สามนะคะเป็นปัจจัยเรื่องกระแสนะคะข่าวเชิงลบเกี่ยวกับการบริหารงานของรัฐบาลแล้วก็ความโปร่งใสในการดำเนินงานด้านต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อครหาในเรื่องของภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีปัจจัยที่สี่เป็นปัจจัยเรื่องของสภาพสังคมแล้วก็ความคาดหวังของประชาชนคนรุ่นใหม่ซึ่งก็ตอนนี้มีความตื่นตัวทางด้านการเมืองมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นนโยบายต่างๆเนี่ยในเมื่อรัฐบาลเองยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเห็นได้ชัดเนี่ย
อือฮึ
มันก็ส่งผลทำให้เกิดความเชื่อมั่นลดน้อยลงนะคะ
อืมอืม
อันนี้คือเป็นจุดสำคัญปัญหาของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลเองจะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจทุกช่องทางนะคือมันก็ยังไม่สามารถสร้าง
อือฮึ
impact หรือสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับ ภาพเศรษฐกิจภาพรวมนะของประเทศได้นะคะ
อืม แล้วอย่างช่วงนี้เราจะเห็นว่าทางทั้งฝ่ายค้าน ทางฝ่ายค้านเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวแนวแนวแบบ
ค่ะ
เออ ช่วงนี้ขอพักไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าจบศึกอภิปรายไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ทางรัฐบาลก็บอบช้ำมากพอแล้ว ก็อยากไม่อยากขัดขวางการทำงาน อันนี้เป็น move จริงหรือว่าแบบแกล้งให้เหยื่อตายใจคะ
จริงๆถ้าเป็นวัฒนธรรมการเมืองยุคใหม่เราจะมีการตรวจสอบหรือคัดค้านในบางเรื่องที่จำเป็นซึ่งอันนี้มันทำให้เกิดการขับเคลื่อนไปพร้อมกันนะคะคือพยายามให้มองว่าเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนโดยมองเป้าหมายก็คือประชาชนเป็นสำคัญและถือว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลเองหรือแม้กระทั่งฝ่ายค้านเองเนี่ยเขามองเป้าหมายเดียวกันในเรื่องของการทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม อืม
อันนี้มันจะทำให้คะแนนทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ขึ้น
ขึ้น
อืม
แน่นอน
ผลงานในช่วงนี้ดังนั้นก็ถ้าทำให้ถูกใจประชาชนประชาชนก็ให้คะแนนเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
แบบนั้นนะคะ